สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube เบนซ์รถไถซิ่งครับ ครับ มื้อนี้นะครับก็มาซื้ออะไหล่นะครับ ทางผ่านนะครับ ก็เลยแวะเบิ่งแยงนะครับ ลูกค้านะครับที่ได้ไปบิ้วนะครับ ไปจัดชุดดันมันมือให้นะครับ เป็นชุดดันมันมือนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เทสรถเองนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับ เพิ่นอยากให้มาช่างมาลองเทสเบิ่งนะครับ แต่เพิ่นก็รู้สึกว่ามันคล่องแล้วนะครับ แต่อยากรู้แค่ว่าคล่องของช่างน่ะมันประมาณใดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เทสนะครับ เทสระบบนะครับให้นะครับ ก็สิเป็น DC 70G Pro นะครับ คันนี้ก็สิแก้ปากคอแล้วก็ตู้นะครับ แก้ปากคอตู้นะครับ เดิมลูกค้าต่อใบมานะครับ ต่อใบตัดหนามมานะครับ บ่ฮู้ว่าตัดสูตรใดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แก้ระบบให้เรียบร้อยนะครับ สูตรนี้นะครับ ฟางสวยนะครับ ฟางสวย ตู้เบาครับ ตอนนี้เกียร์ที่ผมใส่จะเป็นเกียร์ M อยู่นะครับ นี่ครับ ก็คือผมลองก่อนนะครับ ให้มันคุ้นชินกับรถก่อน รถแต่ละคันบ่คือกัน เกียร์ M นะครับ สุดหน้านี้ผมก็สิใส่เกียร์เป็นเกียร์ H นะครับ ก็คือเร่งความเร็วเร่งสปีดจักหน่อยนะครับ บ่จักหน่อยแล้วนะครับ หลายเติบนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวแล้วผมก็สิจอดนะครับ จอดแล้วก็สิใส่เป็นเกียร์ H ครับ ลองดันจ้ำๆเบิ่งนะครับ มาเบิ่งพร้อมกันครับว่าสิร่วงหรือสิรอดนะครับ สำหรับชุดดันมันมือนะครับ ชุดดันมันมือนะครับ มาเบิ่งนะครับ ชุดดันมันมือว่าสิจวดส่ำใดนะครับ วันนี้ก็เขาอยากจะมีลมพาดกันบ้างนะครับ ก็เดินช้าๆนะครับ เบิ่งกันยาวๆครับผม เบิ่งรถสิคล่องบ่คล่องนะครับ ตัวนี้นะครับผมขับเองเลยนะครับ ทดสอบเองเลยนะครับ เป็นชุดดันมันมือครับผม ของเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ สเต็ปนี้นะครับ เกลียวดันหนึ่งลูกครับ ทดรอบทดสเตอร์นะครับ ตู้เบานะครับ ฟังลงกลางร่องสวยๆครับผม ชุดนี้นะครับจัดอยู่ในชุดสเต็ปชุดดันมันมือครับผม สำหรับปีนี้นะครับก็ใกล้สิเต็มแล้วนะครับก็ลองทักแชทมาสอบถามเบิ่งนะครับ แต่ถ้าสิจัดชุดดันมันมือชุดนี้นะครับ บอกได้เลยว่าปีนี้ปิดรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเกลียวนี่ผมเอาจากช่างคมกิจนะครับ ช่างคมกิจนะครับ สำหรับเกลียวปีนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกลียวของช่างคมกิจนะครับ ไล่ระบบปากตู้คอโดยเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ ตามสเต็ปครับ ฟางสวยนะครับ สโลแกนของเราก็คือ เดินไวครับ ตัดต่ำ เดินไว ฟางสวย ข้าวสะอาดนะครับ ตัวนี้สโลแกนนะครับ ครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ นี่ครับ ก็เทสไปแบบนี้ครับ กลางฝนเลยนะครับ ต่ำบ่ต่ำก็เบิ่งเอาครับ การตัดนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับผม คันมักคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตาม YouTube นะครับ ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนำครับ หากท่านใดนะครับ สนใจที่สิบิ้วรถนะครับ บ่ว่าสิเป็นเช็คช่วงล่างนะครับ เช็คหลายๆ จุดนะครับ ก็รับนะครับ ลองทักแชทมาสอบถามพูดคุยราคาเบิ่งได้นะครับ อ่ะ คันมักคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คันสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ครับ 0995766648 นะครับ ช่างเบนซ์รับสายครับ ได้สเต็ปนี้เลยนะครับ สเต็ปดันมันมือนะครับ เป็นสเต็ปดันมันมือของช่างเบนซ์นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาครับ โอเคครับผม คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม